แล้วบอบก็โดนจับเข้าคุก พวกคุณครับ ผมว่าบอบคงสำนึกแล้วนะครับเนี่ย แล้วทีเนี้ย ลูกของเรา ก็ตายตามไปด้วยอ่ะ ลูกของเรา ขณะ ที่โดนจับเข้าคุก ลูกของเราก็ตายเพราะบอมนั่นแหละ มันมีปืน ของตำรวจ และตำรวจก็ได้เอาปืนขึ้นมา แล้วลูกของเราก็ตายตอนที่บอมยิงปืนใส่ลูกของเรา แต่ มันก็ยังดีนะที่เรารอดอยู่ เดี๋ยวเราจะไป ทำบุญให้ นะ รู้ไหม เนี่ยมันแย่มากเลยการที่เราทำกับเขาเนี่ย เดี๋ยวเรา ไปที่โลงศพของเขากันมา พี่นารีคะ มาดูโลงศพกันค่ะ ลูก ไปสู่สุคติเถอะนะ ชาติหน้ามีจริง ขอให้เกิดมาเป็นลูกแม่อีกนะ ลิลลี่ และที่หนูตายเพราะลุงบอม เห็นไหมแม่บอกแล้วห้ามไปไว้ใจลุงบอม หนูก็ไว้ใจอยู่ได้ แม่กับพ่อแล้วก็ป้าเนี่ย มาดูหนูแล้วนะ ลูก ไปสู่สุคติเถอะนะ นะลูกนะไม่ต้องเป็นห่วงแม่ พ่อแล้วก็ป้าหรอก พอเนี่ยเราดูแลตัวเองกันได้ ไปเถอะ อย่ามาหลอกหลอนคนอื่น อย่ามาหลอกหลอนคนอื่นเลยนะ และละครสั้นเรื่อง เล่ร้ายทวงคืน ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย